สถานีรถไฟ เมืองลูเซิร์นค่ะสถานีรถไฟเมืองลูเซิร์นใหญ่ใหญ่ นั่นค่ะทางออกแต่นี่รอรอซื้อตั๋วค่ะ อันนี้ชั้นบน ชั้นบนรอซื้อตั๋วอยู่ เออจ้ะรอขายตั๋วคนเยอะค่ะ รอคิวกัน ด้านในเป็นห้องขายตั๋วค่ะ เอ่อ ตั๋วรถไฟแล้วก็ตั๋วเรือทุกอย่างอยู่อยู่ด้านในหมด คนเดินมาเดินทางมาจากสารพัดทิศค่ะ มาเที่ยวเมืองลูเซิร์น คนเยอะมาก ตอนนี้ก็ เกือบเที่ยงแล้วค่ะยี่สิบห้านาทีเที่ยง คนเยอะมากเลย สถานที่กว้างขวางค่ะ เอ่อ จะมีเวลา เวลารถไฟออก แล้วก็เรือออกค่ะ จะมีจะมีรวมอยู่ที่นี่หมดเลย คนเยอะมากเลย รอเข้าคิวซื้อตั๋วข้างในค่ะเต็ม ก็เลยรออยู่ข้างนอกดีกว่า โดนด้านนอกค่ะ ด้านนอกสถานีรถไฟ ที่จอดจักรยานเต็มหมดเลยค่ะ เขาจัดเป็นช่องดีมากเลย นี่ค่ะ ตอนนี้อยู่อยู่ข้างบนค่ะป้าทิพย์อยู่ข้างบน ถ่ายถ่ายรูปไปข้างล่างให้ดู เมืองลูเซิร์นจ้า ข้ามถนน โน่นลูเซิร์น ท่าเรือเมืองลูเซิร์นค่ะ ท่าเรือใหญ่ใหญ่เมืองลูเซิร์น รอขึ้นเรือค่ะ รอขึ้นเรือไปหมู่บ้านบนภูเขา ฝั่งโน้นสวยงามมากๆเลยดูนนู่นค่ะ วิวสวยมีมีนกเป็ดน้ำด้วย ดอกไม้ประดับก็สวยงามค่ะ มีเป็ดว่ายน้ำด้วย ด้วยค่ะ ก็สวย อันนี้เรือค่ะ เรือ เรือคนกำลังขึ้นเรือ น้ำใสมากเลยค่ะ ใสแจ๋วเลย ห่านหรือเป็ดเนี่ย สีขาวสวยค่ะอุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว สวยเลย สองตัว ที่ฝั่งนู้นเป็นร้านอาหารค่ะ สวยงามดอกไม้ก็สวยสวยประดับ มองเห็นนะท่าเรือค่ะ ท่าเรือแล้วก็คนกำลังเดินขึ้นเรือ อันนี้โพสต์คือไปรษณีย์ค่ะ ที่ตึกเห็นเห็นนะ ด้านหลังสะพานเป็นไปรษณีย์ ล่องเรือค่ะที่เมืองลูเซิร์นค่ะ ล่องเรือเมืองลูเซิร์น ตอนนี้เที่ยงวันก็เลยได้ยินเสียงระฆัง ตึกราบ้านช่องเขาสวยค่ะ แม่น้ำก็ สีออกฟ้าฟ้าสีออก เขียวเขียวหน่อยๆสวยงามมากค่ะ ตอนนี้อยู่บนเรือแล้วค่ะ ให้ชมวิวข้างทาง